ค่ะ
เหมือนเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมค่ะที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เกิดขึ้นกับพี่ต้อย
อืม
หมวกแดงขีดเส้นใต้นิดนึงนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่พี่ต้อยเนี่ยแกเชื่อสุดใจเหมือนกัน
อา สุดใจเลยเออ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวเนี่ยมันเป็นแบบนี้พี่ต้อยเนี่ยพาคุณแม่แล้วก็ครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่น้ำตกสาริกาที่จังหวัดนครนายกใช่ไหม
ค่ะ เออ นี่ตามคลิปเลยอะ
ซึ่งระหว่างที่คนอื่นเนี่ยกำลังเที่ยวชมจาตามจุดต่างๆที่น้ำตกเนี่ยนะพี่ต้อยเนี่ยบอกว่าตอนเนี้ยมันมีความรู้สึกบางอย่างว่าต้องไปไหว้เจ้าพ่อประหลัดจ่างแล้วก็เจ้าแม่สาริกา
อืม อา ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ภายในศาลบริเวณน้ำตกสาริกาให้ได้
เออ
เจ้าตัวเนี่ยก็เลยเข็นรถที่คุณแม่นั่งเนี่ยนะ
เออ
ขึ้นไปไหว้กันเลยละกันพอเข็นไปถึงหน้าศาลพี่ต้อยก็บอกให้คุณแม่คุณแม่ไหว้เลยแต่ตัวเองเนี่ยกลับไม่ได้ไหว้มิหนำซ้ำยังนั่งหันหลังอีก
นี่ไง อา อืม เออ
เหมือนแบบไม่ทักทายท่านน่ะ
คือเหมือนแบบ
เหมือนไม่เคารพท่านน่ะ
พอให้คุณแม่ไหว้เสร็จปุ๊บตัวเองก็เหมือนแบบทำตัวสบายๆนั่งหันหลังก็ไม่ได้ไหว้ก็ลืมไหว้มั้ง
ค่ะ
ส่วนตัวคือแบบเราหันก้นไปทางศาลอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมซึ่งระหว่างที่ไปนั่งพี่ต้อยเนี่ยบอกไม่รู้อะไรมันดลใจให้ตัวเองเนี่ยถอดหมวกนะ
เออ อา อ๋อเหรอ
หมวกในพี่ต้อย หมวกแดงเนี่ยชื่อนี้ไม่ได้แบบว่าได้มาง่ายๆ
แกไม่เคยถอดนะ
แกไม่เคยถอดหมวกสีแดงของแกแล้วก็เอากระเป๋าที่สะพายอยู่ด้านหน้าเนี่ยออกด้วยถอดหมวกออก
อืม
ค่ะ
เอากระเป๋าที่สะพายเนี่ยออกด้วย
วางไว้หมด
แล้วพอนั่งไปสักพักเข็นพาคุณแม่กลับค่ะแต่ก็ไม่เอาหมวกไปด้วยไม่เอา
เออ
อ้าว
กระเป๋าเนี่ยก็ไม่เอากลับมาคือ
คือเรียกว่าลืมของไว้ตรงนั้นหมดอ่ะ
ไม่เอาอะไรกลับมาเลย
เออ
อ้าวงงมาก
ดีนะไม่ลืมคุณแม่
นะคะ เนี่ยแหละนะคุณผู้ชมค่ะ
แม่มาด้วยแม่กลับอยู่เออ
แม่มาด้วย
แต่ว่ายังโชคดีได้กระเป๋าแต่หมวกหายไป
เอา
อ้าว
หมวกหายไปไหน
เออ
ไม่ได้นะวันนี้มันเป็นสโลแกนฉันนะ
ก็เลยวนรถเนี่ยก็เลยวนรถกลับไปที่เดิมหาเท่าไหร่
หมวกแดงอะ เออ ลืมกระเป๋าไว้ด้วยนี่เออ
ก็หาไม่เจอถามใครก็ไม่มีใครเห็นทั้งที่หมวกมันสีแดงแจงแวงขนาดนั้นคุณผู้ชม
อ้อ
ก็เลยยกมือขึ้นไหว้พร้อมบอกกล่าวกับเจ้าพ่อประหลัดจ่างแล้วก็เจ้าแม่สาริกาบอกว่าขอให้ลูกเนี่ยเจอกระเป๋าแล้วก็หมวกและไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้นี่ไงกระเป๋าใบนี้เหรอเนี่ยโอ้
นะคะผ่านไปไม่กี่นาทีก็มีคนติดต่อมาว่าพี่เจอกระเป๋าแล้วเพราะตอนที่หาไม่เจอได้โพสต์ผ่าน
อ้อ
Facebook ว่าตัวเองทำของหาย
อ๋อมัน
ค่ะ
ถ้าใครเจอช่วยโทรมาบอกหน่อยแล้วกัน
ประจวบเหมาะ ค่ะ
แล้วของในกระเป๋าก็อยู่ครบเงิน 10,000 บาทอยู่ครบอ่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮโอ้โฮไม่หายด้วยอะ
นะส่วนตัวเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากเจ้าพ่อประหลัดจ่างแล้วก็เจ้าแม่สาริกาค่ะต้องการทำให้พี่ต้อยเนี่ยรู้ว่าท่านมีอยู่จริงนะแล้วก็ต้องการที่พี่ต้อยเนี่ยกลับไปไหว้ท่านให้ได้ด้วยค่ะ
อืม
พี่คิดว่า เจ้าพ่อจางเจ้าแม่สาริกาเนี่ย คงแบบเคืองพี่ว่าไม่ไหว้ทำไมไม่ไปกราบ ทำไมไม่ไปกราบ ก็เลยแบบว่าแอบเดี๋ยวต้องให้ มันกลับมากราบให้ได้ ยกมือสู้หัวไม่เคยคิดว่าจะลืมได้ขนาดนี้ตอนกลับไปหารอบแรกเนี่ย ตอนไปส่องดูกับเขานะทีมไปไหว้เลย โอ้โหไหว้อย่างอ่อนน้อมถ่อมตนเลยไปไหว้หน้าศาลเลยแหละโอ้เนี่ยอันนี้เชื่อเลย ใช่อันนี้คือไม่ไหว้ไม่ได้กราบไหว้เดี๋ยวจะไปเที่ยวอีก เดี๋ยวจะไปใหม่ทีนี้ไปกราบจะมีของเส้นไหว้ตามสมควรอ่ะถ้าไปรอบนี้นะเพราะว่า พ่อศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน
เออนะ
เอาตรงๆคุณผู้ชมใครได้ยินข่าวนี้ก็แบบอุ๊ยพี่ต้อยแกลืมหรือเปล่านู่นนี่นี่นั่น
ค่ะ อา
อ้าวแต่ของแบบนี้บางทีแกโพสต์ลงไปบางทีถามหาไปถ้าคนจะไม่ได้คืนก็คือไม่ได้คืนเหมือนกันนะ
อ๋อ จริง
ใช่บางทีคนเจออาจจะไม่อยากคืนก็ได้แต่นี่ก็หลายคนมองว่าอาจจะมีอะไรโดนใจไปให้คนที่เจอเนี่ยรีบโทรไปบอกพี่ต้อยก็ได้
ใช่
ค่ะ
คิดให้สบายใจกันทุกฝ่ายนะคุณผู้ชมนะ
จ้ะ
ค่ะ